สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลิกเพราะพ่อจริงไหม สมรักษ์ออกหมัด ปมลูกสาวเลิก ตงตง พ่อบาส สมรักษ์ คำสิงห์ เปิดปมลูกสาว เบส เลิกตงตง ระหว่างคบ มีเรื่องผู้หญิง 3 วันดี 4 วันไข้ แถมเคยง้างมือจะตบ กำลังถูกจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับความสัมพันธ์ของเบสและวนีคำสิงห์ลูกสาวของสมรักษ์ คำสิงห์กับตงตงกฤษกร ที่ฝ่ายหญิงออกมาเหมือนประกาศตัวว่าโสดแล้ว ล่าสุดทีมข่าวได้ติดต่อสอบถามไปยังสมรักษ์ คำสิงห์คุณพ่อของสาวเบส แต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางข่าวสดออนไลน์ อย่างดุเดือดถึงพฤติกรรมของตงตงระหว่างคบกับลูกสาว โดยบอกว่าเรื่องผู้หญิงซ้ำซากแล้วความเกรงใจ ความเป็นลูกผู้ชาย มาอยู่บ้านเบส2 ปี ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอะไรไม่ออกสำหรับเบส ยืมทีละ5 ล้าน 2 ล้าน ไม่เป็นไร แต่มันจะเป็นไปได้ไหมสำหรับคนที่จะมาเป็นพ่อของลูกในอนาคต มันเป็นเรื่องความแมน ความเป็นลูกผู้ชาย ลูกสาวเราคบตอนแรก 3 วันดี 4 วันไข้ ไม่อยากให้เลิกกันหรอก เมื่อคืนตงตงก็มาร้องห่มร้องไห้กับผม ให้ช่วย จะช่วยยังไง ทุกอย่างเวลาปรึกษาพ่อ พ่อก็บอกหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่เคยทำตาม จนเขาหมดความอดทน ตอนเล่นละครดังๆ เรื่องคุณชายก็เปลี่ยนไป ตงตงบอกว่าช่องบีบผม คือเหตุและผลมันไม่เพียงพอ คือเขาเป็นคนทำอะไรมีหลักฐาน จับไม่ได้ เบสเขาไม่พูดหรอก แฟนคลับเขาเยอะ อย่างผู้หญิงเขาถ่ายรูปไปโชว์เพื่อนบอกว่านอนกับตงตง แล้วเขาก็ส่งต่อมาให้เบส ล่าสุดตงตงไปเที่ยวมหาสารคามไปกับผู้หญิง ก็มีคนถ่ายมาให้เยอะแยะไปหมด ถึงเวลาต้องพูดก็ต้องพูด ดาราอย่ามาปั้นหน้าใส่กัน เบสเขาบินมาหาผมที่ขอนแก่น ผมถามว่าตงตงไม่มาหรอ เขาบอกว่าไปสารคามแล้วก็ติดต่อไม่ได้เลย ถามว่าทะเลาะกันหรอ ก็ไม่ได้ทะเลาะกัน เขาก็บอกมันทนมานานแล้วพ่อ ไอ้เราก็ไม่ถามต่อ เมื่อคืนผมกลับมาจากขอนแก่น เขาก็โทรมาพ่ออยู่ไหนครับ พ่อช่วยผมหน่อยครับ ตงตงบอกว่าเขากลับมาจากมหาสารคาม มาถึงกรุงเทพพอดี เขาก็ขับรถมาหาผม แต่ไม่ได้เข้าไปในบ้านหรอก นั่งอยู่หน้าบ้าน มาร้องไห้กับผม คือเบสไม่ได้เข้า เพราะตอนแรกพอจะเข้าไปคุย เบสก็บอกว่าถ้าพ่อพาเข้ามาเบสจะออกจากบ้านด้วย คือเราก็กลัวลูก กลัวว่าลูกเราจะเสียใจ แต่เบสทำใจได้ พวกเราทุกคนก็แฮปปี้ แล้วเรื่องรถเอาผาดที่ออกมาแรกๆ มีแต่ตงตงใช้ ไม่ใช่เบสใช้ ไม่ใช่ผมใช้นะ มีคนขับรถแล้วก็มีเงินเดือนคนขับรถพร้อม มันมีตอนหนึ่งตอนตี 3มีภาพรถเอาผาดไปที่รีสอร์ท เบสก็ไปสอบสวนคนขับรถ ก็สารภาพหมด เพราะเขากลัวตกงาน พอถามว่ามีใครบ้าง เขาก็บอกว่ามีผู้หญิงทำอะไรไม่รู้ เพราะเขานอนอยู่ในรถ ตงตงบอกว่าไปปาร์ตี้กับเพื่อนนักแสดงช่องวัน ไม่มีเรื่องผู้หญิง พอตงตงไปถ่ายละคร เบสก็ดูกระเป๋า ไปเจอหลักฐานในกระเป๋า ผมก็ไปดู ถามว่าโกรธไหมที่ทำกับลูกเราแบบนี้ คือมันเป็นธรรมชาติไม่โกรธ แต่ถ้ามาทำลูกเราอะดิ บางวันทะเลาะกันอยู่บ้าน เราเห็นตงตงง้างมือจะตบเบส เราก็โมโหแล้ว บางอย่างเราก็ไม่อยากพูด ไม่อยากให้เป็นข่าวนะ คือลูกของเราเขามีความสุข หมดเคราะห์หมดโศก หมดเวรหมดกรรมแล้ว ตอนนี้จะไปไหนก็ไป แต่งตัวยังไงก็ได้ แม่เตรียมชุดให้เขา ดูแลทำแบบนี้มาตลอด เมื่อก่อนบางชุดนะ โป๊ตงตงก็ห้ามใส่ บางทีทะเลาะกัน ผมต้องเคลียร์ให้ แม่เขาบอกว่ามันจะโป๊ตรงไหน แม่ก็ไปงานอยู่ด้วย แม่เขาดูแลมาตั้งแต่เด็ก ตงตงก็มีปัญหากับแม่อีก ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก TNN Thailand ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ